มื่อนี้จพามาเลาะหลังบ้านด้วยจ้าส่วนหลังบ้านรเห็ดนาพร้อมิแลชีวิตยง่ายมาอยู่นครหลวงกันยังได้เฮ็ดนาคือเก่าเออน้องสาวพนกระดองแดงดองแด,ง,ด,ง,ด,ง,ดงสองสาวพนอ่อนแอนมาเบ่งนําว่าน้ำนาคือแห้งหลายแท้สองมือซื่อแล้วน้ำนาเบ่งแม่แห้งลงบักลายๆเนาะนี่ก็เลยพากันตันน้ำนาปะเมียนน้ำนาบรหามันไหลลงหลายาเฮาก็มีเท่าหลายเติมด้วยนี่มึงแห่ อะไรก็มีแต่เทาเออแล้วก็พากันเต้นดองแดงดองแดงไปเบิ้งล่ะสุดนั่นเพิ่นเฮ็ดอย่างยูเนาะพากันไปเบิ้งผู้บ่าวคนกำลังตันน้ำนาคือกันอยู่ทางเจนนั่นน้ำมันร่วงไหลไปหลายโพดถูกไม่น้ำแห่งไหลตืบฝุนกระบุกกระสมเมึองเฮ้ยเนาะจังแมนยานหยาขึ้นหลายดิสุดก่อนเพิ่นก็พาเฮ็ดนาแล้วพากันซักเอาต่เข้าบ่ขึ้นขึ้นแต่น้อยเดียวแล้วไถ่ปะที่เมืดเลย ลุกทึนหลายเดอ้อปีนี้นะก็เลยมา,าพากันมาตกก้าไม่ตกก้าได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่แหละแล้วลก็พากันดำนาอีกอันนี้ก็สองสามเบ้าพิ่นพากันตัดน,น้ำนาเลี้ยวแล้วก็ซุกลอ่อตางดินปิดทันอีกเนาะแม่เขานากะงามยูแต่ว่าก็ยังบบงามหลายนะนะ่น่ะเนาะพากันซุกลอ่อเป็นเลาะ ตัดน้ำนาได้นี่นะนี่นาก็จะประมาณนี้ก็ยังบุทันงามก้าราชิง,งามยุคปีนี้ฮะนะบึงมันกำลังขึ้นอยู่แต่ว่ามันก็ยังต้นน้อยเดี๋ยวหากระปุกเดทิต์ปลายเนาะตัวนี้กำลังปลูกอดทิ์ปลายอีกประมาณสองที่ท่าจะมารีวิวให้บึงอีกว่ามันจะงามหลายซ้ำได้เนาะนี่อันนี้ก็ไม่เท่าอีเมะเพิ่นมาแต่สัญงะเพิ่นมาสวยดำนา พาพี่น้องมาสวยดำบประซันเอ้ยเขาพวกเข้าใจหลายๆนี่เลยเบิ่งแม่เขาบักงามหน้าเขาก็มีเทาหลายเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยเทาบักหลายๆไผยสนใจมาเอาได้เดอ้อยู่หนองป่านี่หลายติบเมื่อนี่นำคุณกันเลย่ะบ่เห็นแจ้งนำใส่นี่เทาเต็มหนองเลยเนาะเทากินได้เด้อยเจ้าพากันมาเอาได้เด้อทางบ้านก็ยังมีการเลี้ยงกบอีกได้นดี หลานชายพาเลี้ยงกบอยู่นี่กบพันห้าร้อยประมาณห้าร้อยตัวซื้อมาพันตัวปีนี้มันตายเดยมันหายเลยเหลือแต่ห้าร้อยประมาณห้าร้อยตัวกระไดมวยทำอิดกระลุ่มอีกเกือบกบกระไดขันสำเร็จภารกิจเก็บไม้เก็บเครื่องมือกับเงนินเบิ่งพระปู่เป็นก็มาลุกหญ้าถอนหญ้าเพิ่นจังหญ้าแห้งพระปูพ่พิ่นน่ะบ่มักหญ้า ตกลุกถอนถอนตลอดจำร็จภารกิจเนาะตอนแรงนี่เนาะ